สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพบกับเมนูนึ่งไก่ครับ
มื้อนี้มาสิพากินนึ่งไก่เด้อครับผม บ่าวอ้วนก็ได้หมักไก่ไว้นะ หมักไก่สูตรนี้ หมักไก่เป็นไก่สมุนไพรนะครับ หมักทั้งตัวนะครับ ไก่บ้านเฮาแท้ๆนะครับ พ่อตาแม่ยายเพิ่นส่งลงมาให้นะครับ ของฝากสงกรานต์ ลูกๆเพิ่นบ่ได้กลับบ้านนะ เพิ่นก็ส่งมาให้ ฝากมาให้นะครับ ของฝากจากทางบ้านเฮานะครับ ไก่บ้าน บ่าวอ้วนก็เลยสิมาหมักครับ ครูแว่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนึ่งไก่บ้าน นึ่งแบบสมุนไพร ใส่ตะไคร้ ใส่พริก เครื่อง บ่าวอ้วนก็หมักเรียบร้อยนะครับ มันก็สินึ่งกันเลยครับพี่น้อง หลังจากเฮาหมักไก่แล้ว เฮาสินึ่งไก่นะครับ บ่าวอ้วนก็สิใส่ใบตะไคร้นะครับ ฮองก้นซึ้ง ไก่เลี้ยงเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ จักบาด สีก หอมๆครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หอมเครื่องให้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนมันสุกกันนะครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใด การันตีได้ ปิดไว้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ประมาณจักพุ้นละครับ 30 กว่านาทีพุ้นละ 30-40 นาทีพุ้นละ ให้มันนึ่งไปเปื่อยจั่งสิแซ่บครับ ได้เวลาแล้ว สุดยอดจริงๆ หอมมาก เนื้อเด้งฟูเลยครับ ไปกินกันพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง มากินนำกันครับ ฮ้อนๆ อายฮุยๆ ใส่กับแจ่วบักพริกดิบครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โจกมาครับผม หยิบกึ๋นไก่มา แซ่บๆเลยบาดนี้ มาบเข้าให้นะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปเด้อครับ มา มากินข้าวนำกันครับ